ครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้เป็นการแถลงการจับกุมนะครับ กัญชานะครับ ซึ่งจากการบูรณาการของหน่วยงานบูรณาการ ในจังหวัดมุกดาหารเรานะน้ำบกเรือ แล้วก็ตำรวจปกครองนะครับ ได้รับแจ้งจากสายข่าวนะครับว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดผ่านในพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารนะครับ โดยทางกองกำกับการสืบสวนครับได้บูรณาการประสานงานทุกฝ่ายนะครับ เข้าทำการสกัดจับนะครับ และก็สามารถเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็สามารถสกัดจับรถยนต์ต้องสงสัยนะครับ ในเส้นทาง ทางหลวงชนบทนะครับ ในพื้นที่อำเภอเมืองนะครับ หลังจากนั้นจึงได้มีการขยายผลนะครับ โดยของกลางนะครับลำเลียงมากับรถยนต์กระบะคันที่เห็นด้านหน้านี้นะครับ จากนั้นได้มีการขยายผลนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนเป็นต้นมาก็สามารถจับกุม รถนำทางครับซึ่งเป็นรถเก๋งคันนี้พร้อมผู้ต้องหานะครับ สรุปแล้วเราก็สามารถจับกุม กัญชาของกลางนะครับ ทางเจ้าที่พท.ได้ทำการตรวจนับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา แล้วก็จับกุมผู้ต้องหาได้2ราย รถยนต์ของกลาง2คัน นะครับ และเราก็จะได้ทำการขยายผลเรื่องทรัพย์สินและเครือข่ายต่อไปครับ การเพื่อ อันนี้เป็นใหม่เลยนะครับ นะดูแกะพอถอแกะแล้วกินยังเอาใช่ไหม แล้วนี่มันนะมันสีทองอยู่กองเดียว
ทองกอง ไอ้กล่องที่แล้วอาจารย์มัน made in ลาว
มันเขียนในติดใช่ไหมโลโก้
ใช่ค่ะแปลว่า made in ลาว แต่อันนี้น่าจะยังไม่ได้ติดโลโก้อะไรนะคะ
นี่ดอกไม้ ท่านหมุนมาดอกไม้
ค่ะมันก็จะตัวสุดท้ายพอดีจะเอาตัวนี้ใส่ เพราะว่าตัวนี้ห่อเสร็จเขาจะ ใช้เทป
ใช้ได้ปะ
พันเพื่อป้องกันการซึม การกลิ่นออกมาอะไรไม่ใช่ค่ะกันกลิ่น
ความชื้นใช่ไหม กลิ่นออกด้วย
ออกแล้วก็กันน้ำเข้าด้วย พอเสร็จเขาจะห่ออีกพับหนึ่งอะค่ะค่ะตัวนั้น
นี่สกัดน้ำมัน
จับโชว์ครับ
12 กระสอบนะ537 แท่ง
จับยกโชว์ครับ
ฮะยกโชว์เลยเหรอ
ยกโชว์ยกครับ
ใส่ถุงมือก่อน
นะฮะนี่ตรวจเรียบร้อยแล้วครับพอถอตรวจเรียบร้อยนี่คือกล่องสีทองเหมือนเดิมนะครับ ในเดือนที่กุมภาที่ผ่านมานะครับ เราก็มีการจับกุมคดีสำคัญหลายคดีไม่ว่าจะเป็นยาบ้านะครับ แล้วก็กัญชานะครับ แต่กัญชาล็อตที่ผ่านมา เมื่อสัปดาห์ก่อนจะมีตราเหมือนใบกัญชา แต่ล็อตนี้นะครับห่อด้วยสีทองอยู่ แต่ไม่มีตรานะครับ จากการตรวจของทางเจ้าที่พทนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็น ของอัดมาใหม่ยังเขียวอยู่เลยนะครับ ครับรถยนต์คันนี้นะครับ ทีนี้ทางชุดสืบสวนนะฮะได้ขยายผลติดตามเป็นรถนำทางนะฮะสามารถไล่จับกุมมาได้นะครับ เป็นรถนำทางผู้ต้องหาสองคนก็เป็นคนในเขตพื้นที่
ครับ
เป็นพวกขับนะครับ
แล้วมอเตอร์ไซค์อะฮะเกี่ยวไหมครับตอนนี้
และที่ทำการตรวจยึดมาด้วยครับ ก็เกี่ยวเนื่องกับทาง ผู้ต้องหาทั้งสองรายครับผมได้ตรวจสอบทรัพย์สินต่อครับ นี่เป็นรถยนต์คันที่ใช้ขนของกลางครับ อยู่ระหว่างการขยายผลครับ เพราะเราสกัดจับได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเป็นเรื่องของการขยายผลทางกองการสืบสวนและชุดขยายผลในเรื่องของ แหล่งที่มารู้แล้วฮะมาจากนอกประเทศนะครับ แต่ทีนี้ จะไปถึงไหนอยู่ที่การขยายผลนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ผู้ต้องหาสองคนนะครับเป็นคนขับรถคนละคันอย่างนั้นนะครับ
คนละคันครับนี่รถลำเลียงของกลางนะครับ และขยายผลไปจับคนที่ขับรถนำทาง
นี่ถ่ายวีดีโอ
ครับ
ครับ
ครับตั้งแต่เมื่อคืนมาครับ ได้ดำเนินการจับกุมและขยายผลตั้งแต่เมื่อคืนมา
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ไม่เกี่ยวอะไร
มีสีทองอยู่กระสอบเดียว
Audio Jungle.